เนื่องใน อภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาตมาภาพ ขอน้อมนำหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดง เพื่อเป็นแนวทางแห่งความประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน อันจะเป็นเหตุให้เกิดความอยู่เย็นเป็นสุข พ้นจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์ สำหรับท่านทั้งหลาย ตามในพระบาลีพุทธภาษิต ในพระสุตตันตปิฎก ธรรมบท คุตตกะนิกายว่า ธัมมังจเรสุจริตัง นะตังทุจริตังจะเร ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโรเกปรัมหิจะ แปลความว่า บุคคล พึงประพฤติธรรมะคือหน้าที่ให้สุจริต กล่าวคือให้ถูกต้องดีงาม ไม่พึงประพฤติธรรมะ คือหน้าที่นั้นให้ทุจริต กล่าวคือให้บกพร่องเสียหาย เพราะบุคคลผู้มีปกติ ประพฤติธรรมะคือหน้าที่ ย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในปัจจุบันภพนี้ และในสัมปรายภพสืบต่อไป ในภายหน้า พระศาสนธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนานั้น ล้วนเป็นหลักสัจธรรม เป็นหลักแห่งความจริง เป็นหลักแห่งความประพฤติที่ถูกต้อง เหมาะสมแก่สังคม เป็นหลักแห่งความยุติธรรมในสังคม และเป็นหลักแห่งความประพฤติดีปฏิบัติชอบ ของบุคคลทั้งหลายในสังคม อันจะเป็นเหตุให้มนุษย์ทั้งหลายในสังคม อยู่ร่วมกันได้อย่างมีสันติสุข พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมะ อันเป็นหน้าที่ทั้งหลาย ของแต่ละบุคคลในสังคม จะพึงประพฤติ จะพึงปฏิบัติ จะพึงทำ เพื่อรักษาคุณภาพของตนไว้ ให้เรียบร้อยด้วยดี ตามสมควรแก่ภาวะที่ตนเป็นอยู่ และตามสมควรแก่ฐานะหน้าที่ของตน ตลอดเวลาที่ตนยังดำรงฐานะหน้าที่นั้นๆอยู่ เพื่อรักษาคุณภาพของตนไว้ ให้เหมาะสมกับภาวะที่ตัวเป็นนั้น จึงจะได้รับความนิยมยกย่องจากสังคมว่า เป็นคนดี เป็นคนมีเกียรติในสังคม และอยู่ในสังคมมนุษย์ได้ด้วยความสงบสุข บุคคลผู้ที่จะมีปกติประพฤติตนได้เช่นนี้ ก็เพราะเป็นผู้ไม่ประมาท คือเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอ ไม่ลืมตัว ไม่ลืมภาวะที่ตัวเป็น และไม่ลืมฐานะที่ตัวมี ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ สมบูรณ์ในสิ่งอันพึงปรารถนาตลอดไป เจริญพร